โอ้โห ดกจนกิ่งหักเลยครับ นี่คือฝรั่งไส้แดงลุงเกษตรครับ ปลูกลงดินไว้อายุที่สองปีนะครับ นี่คือฝรั่งไส้แดงหงซินสายพันธุ์แท้นะครับ ยิ่งโตยิ่งดก ยิ่งอายุเยอะขึ้นยิ่งดกครับ เห็นตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่คือผลที่ห่อนะครับ ผลที่ห่อนะครับ นะครับ ขอบอกว่ามันดกจริง ๆ นะครับ ดกจนกิ่งหักเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่คือฝรั่งไส้แดงหงซินนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงที่ลุงเกษตรแนะนำครับ น่าปลูกครับ รับประกันในความดก แล้วก็ยืนหนึ่งในเรื่องของความดกครับ ผลโตครับสามสี่ลูกโลนะฮะ นี่ครับ จะปลูกลงดินก็ได้นะครับ หรือลงกระถางก็ได้นี่ครับนี่ฮะ มันดกถึงดกมากครับ ดกจนกิ่งหักเลยนะครับ ให้เห็นเล่นกันชัดๆว่าฝรั่งไส้แดงหงซินของลุงเกษตรเนี่ยนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงที่ยืนหนึ่งในเรื่องของความดก รสชาติหวานกรอบนำนะครับ ตรงนี้ท่านจะปลูกไว้รับประทานหรือปลูกเพื่อการค้าก็ได้เลยนะครับ สนใจต้องการกิ่งพันธุ์ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงครับ ต้นละสองร้อยบาท พิเศษเอาไปเลยครับหกต้น หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าส่งฟรีลุงเกษตรจัดให้ครับ เป็นต้นสวยๆนะครับที่ปลูกใส่กระถางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักมาหรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เจ็ด เก้า หก สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นพันธุ์กันนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นพันธุ์นะครับที่ปลูกใส่กระถางไว้แล้วนะครับ พร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ในราคาพิเศษจริงๆ ต้นละ สองร้อย บาทนะครับ พิเศษเอาไปเลยหกต้น หนึ่งพัน บาท ค่าส่งฟรีนะครับ หลังจากปลูกประมาณ สองถึงสี่ เดือนท่านไว้ลูกได้เลยครับ รับประกันในความดกยืนหนึ่งกับฝรั่งไส้แดงของลุงเกษตรเชิญเลยครับ